ตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เริ่มเปลี่ยนรูปแบบในการหลอกลวงแฮ็กข้อมูลแบบใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือการหลอกลวงการแฮ็กข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน Line ของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชัน Line ของเราเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะผูกกับเบอร์มือถือของเราอยู่ครับคุณผู้ชม เพียงแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพเอาเบอร์มือถือของเราไปค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาหลอกลวงเราได้แล้วครับ และวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการป้องกันแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกลวงเราผ่านแอปพลิเคชัน Line นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่างที่นายตึ๋งหนืดบอกไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ เพียงแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเอาเบอร์มือถือของเรามาค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อนแบบนี้นะครับ หลังจากใส่เบอร์เสร็จแล้วกดค้นหาปุ๊บ ก็จะเจอไลน์ของเราไลน์นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแอดเพื่อนมาแล้วก็เข้าไปแชทหลอกลวงเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องป้องกันการแอดเพื่อนผ่านเบอร์มือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราแอดเพื่อนผ่านเบอร์มือถือไม่ได้แล้ว แล้วเราจะแอดเพื่อนผ่านอะไรนะครับ นั่นก็คือผ่าน ID Line นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับ เอาละครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องปิดการเพิ่มเพื่อนผ่านเบอร์มือถือของเรากันก่อนนะครับ โดยให้คุณผู้ชมเข้ามาในแอปพลิเคชัน Line นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ฟันเฟืองสำหรับการตั้งค่าอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ หลังจากกดเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ หาเมนูเพื่อนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูเพื่อนแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมทำการปิด 2 หัวข้อครับ อันแรกก็คือเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติตามรายชื่อเบอร์มือถือที่ฝ่ายตรงข้ามเขาบันทึกอยู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้กดปิดได้เลยครับปึ๊บต่อมาหัวข้อที่2นะครับ อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเพื่อนผ่านเบอร์มือถือนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็กดปิดได้เลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยก็ไม่สามารถเอาเบอร์มือถือของเราไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาหลอกลวงเราได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เราจะต้องไปตั้งค่า ID Line ของเราก่อนนะครับ เพราะถ้าในอนาคตมีคนอยากแอดเพื่อนเรามาเนี่ย เราก็แค่แจ้ง ID Line ของเราให้เขาแอดเพื่อนเข้ามาก็สามารถเป็นเพื่อนใน Line กันได้แล้วครับ วิธีการตั้งค่า ID Line ก็ไม่ยากเลยครับ ให้เราย้อนกลับออกมานะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะไปเริ่มจากหน้าหลักของแอปพลิเคชัน Line เลยนะครับ คุณผู้ชมที่ข้ามคลิปมาดูถึงวิธีการเพิ่ม ID Line เนี่ยจะได้ไม่งงนะครับ เราก็เข้ามาในแอปพลิเคชัน Line แล้วก็อยู่ในหน้าหลักนะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนูการตั้งค่าฟันเฟืองที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือโปรไฟล์นั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาในหัวข้อโปรไฟล์แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตหัวข้อ Line ID ตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าใครยังไม่เคยตั้งมันจะขึ้นว่ายังไม่ตั้งค่าแบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งค่า ID Line ของเราได้เลยครับ โดยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บวกกับตัวเลขก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ TUENG นะครับ เอาเป็นเลขอะไรดี 1 2 3 4 แล้วกันนะครับ ก็คือตึง 1 2 3 4 นะครับ หลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดที่ปุ่มตรวจสอบว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า ID Line เนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ โอ้ มีคนใช้ชื่อนี้อยู่แล้วครับ ผมเพิ่มตัว G ไปอีก 2 ตัวแล้วกันนะฮะ โอเคครับ เรามากดตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใช้ได้ไหมนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ผมสามารถใช้ ID Line นี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยครับปึ๊บ เพียงเท่านี้เราก็ตั้งค่า ID Line เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่าป้องกันการเพิ่มเพื่อนผ่านเบอร์มือถือเสร็จแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งทดสอบกันดูนะครับ ดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ โดยนายตึงหนืดจะลองเพิ่มเพื่อนผ่านเบอร์มือถือนะครับ โอเค กดค้นหาเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่สามารถเอาเบอร์มือถือของเราเนี่ยมาแอดไลน์ได้แล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นหัวข้อ ID Line นะครับ แล้วก็ใส่ ID Line ที่เราเพิ่งตั้งไปนะครับ TUENG 3 ตัวนะครับ 1 2 3 4 จากนั้นลองกดค้นหานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเจอแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงเราผ่านแอปพลิเคชัน Line ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ID Line ของเราเนี่ย เราจะต้องเป็นคนบอกเพื่อนของเราเองนะครับ แก๊งมิจฉาชีพไม่มีทางรู้แน่นอนนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย